สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายแดงมาชวนกินข้าวอีกเด้อค่ะเด้อ กินข้าวกับยายแดงนะจ๊ะเนาะ ก็มีซุปขนุนค่ะ ซุปขนุนแกงหน่อไม้เนาะค่ะก็มีนมกับน้ำคือเก่านะคะเป็นข้าวเหนียวค่ะ นะ ข้าวเหนียว จ้าจ้า อันนี้ซุปขนุนค่ะ เนมบอก ดิดเนาะค่ะเนาะสดเอาเลย มาพี่น้องมาแซ่บๆค่ะ ขนุนค่ะขนุน เนาะ คำนี้ให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้เนาะ มาจ้ามา แกงหน่อไม้กับขนุนเนาะค่ะ แซ่บๆค่ะ FC เก่า FC ใหม่ กินนำยายแดงได้จ้ะเด้อแซ่บแซ่บ อันพี่น้องได้กินค่ะ อันยายแดงกินซุปขนุนแล้วกันเนาะ เนี่ยบ่ได้เลย เด็กกินเอากินเอาหิวค่ะ มามามาพี่น้องมา มากินนำกัน โอ้ ลืมไปตอบคำถามมันของ FC คนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นถามว่ายายแดงน่ะอยู่บ้านใด บอกคือคนจังหวัดเลยแท้ เพิ่นว่า จ้า ตอบไปเลยเนาะค่ะเนาะ ยายแดงอยู่จังหวัดชัยภูมิเด้อค่ะเด้อ มันที่เว้าคือจังหวัดเลย เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆ จังหวัดเลยค่ะ อยู่ทางคอนสาร คอนสารมันมาติดจังหวัดเลย ติดภูเพชรบูรณ์ ก็เลยเว้าคือกันค่ะ จังหวัดเลยก็เว้าคล้ายๆ แต่จังหวัดเลยเว้า อันก็เสียงอ่อนไปหน่อยนึง แต่บ้านยายแดงแข็งไปหน่อยนึง หล่มสักก็ว่าแบบหนึ่ง แต่ว่าสรุปแล้วก็ใกล้ๆ กันเนาะค่ะเนาะ จ้า ยายแดงก็อยู่จังหวัดชัยภูมิ ตอบให้ FC นะคะเนาะ จ้า มีอะไรก็ถามยายแดงเลยเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์มาถามโลด อันไหนยายแดงพอตอบได้ ยายแดงก็มาตอบให้เนาะค่ะเนาะ จ้า อันที่ตอบคอมเมนต์ ที่ตอบอันคำถามในคอมเมนต์อันพี่น้องเฮา ยายแดงก็จะตอบให้ พยายามจะตอบให้เบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็อดีตบ่ทันเด้ค่ะ พุ้นน่ะ สร้างสามมื้ออะไรพุ้นเนาะค่ะเนาะ มันก็ปลอดภัยกับไทยยูทูบเนาะค่ะเนาะ ยังก็พยายามตอบให้เบิดทุกคนเนาะค่ะ เป็นไงค่ะพี่น้อง เฮาสิสู้ไปนำกันบ่ค่ะ ยายแดงสู้ไปกับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องสู้ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ สู้นำกันเนาะค่ะเนาะ อันใดบ่ดีบ่ต้องก็บอกยายแดงเด้อจ้า เพราะยายแดงก็บ่ค่อยฮู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ กฎของยูทูบยายแดงก็บ่ฮู้จักเบิดซุข้อค่ะ ตามบ่ฮู้จักนะคะ ก็อาศัยพี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะเนาะ บอกกันนี่เด้อจ้า บางเทื่อฟังเลยก็ฟังบ่ค่อยเข้าใจเนาะค่ะ จ้า ก็ขอให้พี่น้องเฮาอยู่รอดปลอดภัย มีความสุขกับการทำงานเด้อจ้าเด้อ ขอให้คุณพระคุ้มครองพี่น้องเฮาเบิดทุกคนเนาะค่ะ ให้ห่างไกลจากโควิดแล้วก็โรคอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ มีความสุขกับอันทำยูทูบเนาะค่ะเนาะ ทำอะไรก็ตามให้มีความสุข มีสติกับการทำอะไรเพื่อขอให้ดีๆ รวยๆ เฮงๆ เบิดทุกคนเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายก็คงบ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงนี่เด้อจ้า ฝากอันคนบ่มีความรู้เข้าไปนำเด้ <laughs> บ่ฮู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ก็คงบ่มีอะไรหลายเนาะ คิดฮอดพี่น้องนะจ๊ะ คิดฮอดเพิ่นทุกคนเด้อจ้าเด้อ ให้พี่น้องเฮาจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนาเนาะค่ะเนาะ คุณพระคุ้มครองเบิดทุกคนจ้า สวัสดีจ้า